สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาเฮ็ดลาบหมูให้กินเด้อจ้า มื้อนี้พ่อบ้านใจดีลาบหมูให้กินจ้า บ่มีสูตรเด้อจ้า ใส่ใส่ลงไปโลด ใส่หลายแซ่บหลาย ผงชูรสนะ ข้าวคั่ว พริกป่น บีบบักนาว น้ำปลา น้ำปลาใส่แล้วติ ใส่หยังแหน่แล้วนี่ ผงชูรส พริกป่น นี่ก็เทผักลงไปจ้ะ ลาบหมูแซ่บแซ่บ คนแล้วเด้อจ้ะ คนแล้ว โอ้ น่ากินบ่จ้ะ สิมีเสียงพัดลมแหน่เด้อจ้ะ เพราะบ้านเลาร้อน ก็สิบ่ได้ถ่ายพ่อบ้านให้เห็นดอกจ้ะ เลาบ่ได้ใส่เสื้อ เลาร้อน ส่งเสียงก็ได้เดะ เลาย้านบ่เผ็ด เลาใส่บักพริกลงไปอีกจ้ะ แต่ก็คนคนคน โอ้ หนังหมูยังเยอะเลยจ้ะ คนให้ทั่วทั่ว พ่อบ้านเลาเฮ็ดแนวกินแซ่บจ้ะ โอ้ ยั่วยั่ว อืม เลาบอกจาง ใส่น้ำปลาอีกจักหน่อย นี่ต้มเราก็แล้วแล้วจ้ะ โอ้
ปากบักนาวมาเนี่ย
น้ำนัว น้ำนัว พู้นน่ะเสียง
มาเป็นหน่วย
เสียงซดได้ยินบ่จ้ะ ได้ยินเสียงซดบ่
ปาดมาหน่วยหนึ่ง
เลาบอกว่าเอาบักนาวอีกว่าซั้น ปาดบักนาวเลาก่อนเด้อจ้ะ
จ้า
บีบบักนาวใส่ แล้วต้มสุก อืม โอเคจ้ะ เราไปกินกันเลยจ้ะ มาจ้ะ มากินข้าวนำกัน แจ่วก็ตำเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ สวัสดีจ้า สวัสดีอย่างเป็นทางการเลยจ้ะ มา มากินข้าวนำกันจ้ะ กินแบบบ้านๆเด้อจ้ะ เนี่ย ลาบหมู ต้มจ้าต้มพ่อบ้านเราโซ่ให้มึงเราบ่โซ่หน้าเราเด้ <laughs> เห็นน้อยนึงเราบ่ได้ใส่เสื้อจ้า มาจ้ามากินข้าวนำกันจ้า มาเด้อพี่น้องจ้า ลาบหมูแซ่บๆจ้า ผักเฮาก็มีเด้อจ้า กะหล่ำหัวบักใหญ่หนึ่ง อืม
เป็นไง
แซ่บเด้อจ้า อืมน้ำต้มเรายังนัวเลยจ้ะ ยกตะปูให้แล้วเนาะ เพิ่นว่าเป็นเฮ็ดแซ่บ เราเฮ็ดแซ่บอีหลีจ้ะมีแต่เราละเฮ็ด มาบ้านบ่ได้เฮ็ดดอกจ้ะ
กระโปรงนะ
อ่า
กระโปรง
ได้ยินเสียงแล้วดูดเลยนะ เดี๋ยวมื้อใดเราใส่เสื้อเดี๋ยวเราออกกล้องนำเลยจ้ะ มือแล้วฮ้อน เราบ่ได้ใส่เสื้อเลยบ่ออกกล้องนำจ้ะ กินบ่ปากเลยอ่ะ ย่านบ่ทันเพิ่น
กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับผม คนของเซา
ยุคโควิด บักฮุ่งแล้วก็ซื้อมาให้อยู่แล้วจ้ะ มันก็ยังสิตำสู้กิน คือมันหน่วยบักใหญ่นึง ขนมเส้นแล้วก็ซื้อมาแล้ว เดี๋ยวมื้อสิมาตำสู้กิน
มันต้องต้มอีก
อิ่มแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้ะสวัสดี